สวัสดีครับผม วันนี้มาตกปลาครับ ทุ่งนานะครับ เขียวขจีนะครับ ท้องฟ้าสดใส ก็สืบเนื่องมาจากตะคืนนะครับ ฝนได้ตกลงมาอย่างหนักนะครับผม ก็ทำให้น้ำป่าได้ไหลลงมานะครับ ก็เป็นโอกาสดีนะครับสำหรับตัวผมเองนะครับ วันนี้วันหยุด ก็มีโอกาสได้มาตกปลากดนะครับ แต่แดดก็จะฮ้อนนะครับ ก็ไม่ได้เอาร่มมานะครับผม นั่งกลางแดดนะครับ สภาพหมายนะครับผม ก็โอเคอยู่นะครับ น้ำไหลเชี่ยวอยู่ ก็ได้ป๋ามาจำนวนหนึ่งแล้วครับ เดี๋ยวผมให้ดู นี่ครับ อยู่ในกระสอบครับผม นะฮะ ปลากดนะครับผม ก็ได้ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะครับผม ครับ สดๆ เลย เดี๋ยวผมจะนั่งต่ออีกสักพักหนึ่งนะครับ ถ้ามันบ่มีตั๋วเดี๋ยวผมจะย้ายหมายนะครับผม ครับ ตอนนี้ผมก็ย้ายหมายมาจากที่เดิมนะครับ หมายนี้นะครับผม ก็มาลุ้นกันครับว่าจะมีตั๋วหรือเปล่านะครับผม เดี๋ยวมาดูกันครับ ครับผม ตอนนี้ผมก็ย้ายหมายมาอีกตี้หนึ่งนะครับ ก็ย้ายมาหลายจุดแล้วนะครับ แต่ไม่ได้ถ่ายไว้นะครับผม หมายนี้ก็ร่มหน้อยนะครับ มีเงาไม้บังอยู่นะครับผม ก็ถ้าหมายนี้ยังบ่มีตั๋วนะครับ ผมก็คงจะเก็บเบ็ดเข้าบ้านก่อนนะครับ จะลองนั่งดูสักพักหนึ่งนะครับผม แล้วก็ไปดูสรุปผลงานของวันนี้กันที่บ้านนะครับผม โอเคครับ แต้มแรกของหมายนี้นะครับผม เป็นปลากดเหลืองนะครับ ไซส์บ่ค่อยใหญ่นะครับผม แต่เก็บไว้ก่อนครับ ครับ ตอนนี้ก็มาถึงบ้านนะครับผม มาดูสรุปผลงานป๋ากันครับ เดี๋ยวผมจะเทให้พอเนาะ ก็ได้เยอะพอสมควรนะครับวันนี้นะ ตัวน้อยตัวใหญ่นะครับ ผสมปนเปกันไป เออ ข้างอยู่ นี่นะครับ เดี๋ยวลองมานับดูนะครับ ทั้งหมดทั้งมวล หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 ครับ ทั้งหมดทั้งมวลก็วันนี้ก็ 24 ตั๋วครับผม ทั้งตั๋วน้อยตั๋วใหญ่ปนกั๋นไปนะครับผม โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม ครั้งหน้าเจอกั๋นใหม่ครับผม สวัสดีครับ